Hello สวัสดีทุกคนก็ วันนี้ฮะเป็นวันสุดท้ายของคอร์สที่เรามา training กันใน Sigriswil ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วเนาะก็หลังจากนี้เป็นต้นไปอะฮะก็คือน้องแต๊กก็จะไปตามทางของน้องแต๊กแล้วก็เราเนี่ยก็ไปตามทางของเราเหมือนกัน ก็คือเดี๋ยวน้องแต๊กเนี่ยเขาก็จะไปเที่ยวเองเสร็จแล้วเขาต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพก่อนนะฮะแต่ว่าเราอะจะไปพักอยู่กับเพื่อนต่อที่ Appenzell Innerrhoden เนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะนั่งรถไฟฮะไปที่ St. Gallen แล้วก็เดี๋ยวเขาก็มารับไปที่บ้านของเขาเนาะ ก็ คิดว่าอาจจะต้องไปปีนเขาด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ตามดูคลิปเอาละกันนะฮะหลังจากที่ ออกจาก Appenzell แล้วก็จะเป็นทริปที่ต้องไปคนเดียวจริงๆ ก็คือจะนั่งตัว Nachtzug อะฮะหรือว่าเป็นnight train เนาะไปที่เบอร์ลินคนเดียว ตรงนั้นเนี่ย ก็คิดว่าต้องเที่ยวคนเดียวแหละ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คงต้องเหงาน่าดูแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะ
เอาละก็คอร์ส ที่ทำงานส่งมาก็จบเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราก็จะไปเข้าไปในตัวเมืองกัน ไปที่ตัวเมืองอีกรอบหนึ่งนะคิดว่าเมืองทูนเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะน่าจะครบเก็บครบหมดทุกอย่างแล้วเขาบอกว่าข้างบนน่ะมีสะพานที่ขึ้นไปชมวิวอยู่ก็แต่คิดว่าคงไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าแค่นี้ก็สวยมากเกินพอแล้ว นะฮะก็เป็นว่า จบทริปที่ทูนประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินทางไป Appenzell Innerrhoden ไปเยี่ยมเพื่อน หนาวมาก เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกินข้าวเช้าเป็นวันสุดท้ายก่อนที่เราจะออกจาก Sigriswil เดี๋ยวเราจะเดินทางไป St. Gallen นะฮะไป Appenzell Innerrhoden เนาะ
Wir waren so lange unterwegs auf unserem Wege, Karten in der Hand und Pläne voller Ideen. Haben uns verlaufen, wieder neu gefunden, jeden Schritt geteilt, mal laut, mal still verbunden. Und jetzt stehen wir hier am Ende unseres Trips.
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง St. Gallen แล้วนะฮะ จะไปหาเพื่อนที่ Appenzell Innerrhoden นัดกับเขาไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะมารับประมาณสัก 5 โมง 5:15 เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องไปหากิจกรรมทำก่อนนะ ก็เดี๋ยวเดินเล่นในเมือง St. Gallen นิดนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
รอไปได้สักพักนะฮะ เพื่อนก็มารับเราไปเดินเที่ยวชมในตัวเมือง St. Gallen นะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยขอเล่าประวัติย่อๆของเมือง St. Gallen ให้เพื่อนๆฟังหน่อยละกันเนาะ ประวัติของเมือง St. Gallen นะฮะ เมือง St. Gallen เนี่ยตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสวิตเซอร์แลนด์ เริ่มต้นขึ้นราวๆศตวรรษที่ 7 นะฮะ เมื่อนักบวชชาวไอริชชื่อกาลุส มาปักหลักสร้างกระท่อมฮะ แล้วก็สำนักสงฆ์เล็กๆในป่า จุดนี้พัฒนาเป็นอารามใหญ่ในเวลาต่อมา ในศตวรรษที่ 8 ถึงศตวรรษที่ 9 อารามเซนต์กาแลนเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางด้านการศึกษาและการคัดลอกตำราโบราณที่สำคัญของยุโรปนะฮะ มีหอสมุดที่รวบรวมต้นฉบับล้ำค่ามากมาย ซึ่งปัจจุบันน่ะก็คือ Stiftsbibliothek นะฮะ เมืองซังกาแลนนั่นเอง ซึ่ง Stiftsbibliothek แห่งนี้เนี่ยก็ได้รับการยกย่องให้กลายเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วย แต่ว่าวันแรกเนี่ยเราจะยังไม่เข้าไปในตัว ห้องสมุดแห่งนี้นะฮะ เราจะเดินเที่ยวเฉพาะในตัวโบสถ์อย่างเดียวก่อน ในช่วงยุคกลางเมืองเติบโตจากการค้าและอุตสาหกรรมทอผ้าต่อมาในศตวรรษที่ 18 ถึงศตวรรษที่ 19 เมืองซังกาแลนรุ่งเรืองโดดเด่นด้านอุตสาหกรรมลูกไม้ปัก เป็นสินค้าส่งออกชื่อดังไปทั่วยุโรป ปัจจุบันซังกาแลนเป็นเมืองมหาวิทยาลัยและศูนย์กลางเศรษฐกิจการศึกษา วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ โดยมีฟอสอัปไตยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมืองจนถึงทุกวันนี้
โอ้ Ich werde da oben sterben.
โชคดีมากเลยฮะ เหมือนว่าวันที่เรามาถึงซังกาแลนเนี่ย มันเป็นวันที่เขาจัดงานประจำปีพอดี ก็เลยได้มีโอกาสเดินเที่ยวงานนี้
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หยาหมาที่ซังกาแลนนะฮะ บรรยากาศเหมือนแบบ เสียงใคร บรรยากาศเหมือนงานบ้านเหมือนงานวัดบ้านเราเลย ดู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  แล้วคนก็เยอะด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ของเยอะแยะเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะ ไม่ไหวว่ะข้างบนเนี่ย น่ากลัวมาก น่ากลัวมากๆ ไม่ไหวไม่ไหว ต้องแนะนำผู้มีอุปการะคุณกับเราสักหน่อยนะฮะ ผู้ชายทางด้านซ้ายมือก็คือฟิลเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าของเราเอง ส่วนทางด้านขวามือคุณผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณเฟิร์นนะฮะ เป็นแฟนของฟิลนั่นเอง
Heißt das, wie heißt Fried schon wieder in Thai?
วิ
Fry.
Fry.
Ja? Etwas Frittiertes.
อ๋อ ทอด
Torn.
ทอด ทอด
Okay, Apaton.
โอ้หนาวขนาดนี้ไม่ติมอีกว่ะ สุดยอดเลย Richtig ทุกคนตลาดคนจอแจมากเลยอ่ะ เหมือนงานวัดบ้านเราไม่มีผิดเลยอ่ะ คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องราคาแล้วก็ทุกอย่างแพงหมดอยู่แล้ว Sehr lecker.
Erklär, was es ist.
Das ist Magenbrot. Aber ich weiß nicht genau, woraus besteht das.
Aus Magen, Brot, das bereits im Magen war.
Aber bereit im Magen?
Mhm. Okay. <laughs>
Okay.
Zeig mal die Packung.
Die Packung, ja, hier.
Gut. Machen wir Brunch in Bangkok, oder?
Mal mache ich.
<laughs> Machst du.
Ich weiß nicht mehr, wie viele Stücke habe ich schon gegessen.
Ja, du kannst den ganzen Pack essen. Kriegst du Bauchschmerzen nachher. Gut.
Gut, very good.
<laughs>
Wonderful. สวัสดีทุกคน ก็วันนี้ฮะเดี๋ยวจะไปขึ้นเขาแล้วก็เดี๋ยวจะไป Seealpsee ด้วยเป็นทะเลสาบที่อยู่บนภูเขานะฮะเดี๋ยวก็เรามาดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ King Püree.
Zeig mal.
Wie kann ich das essen?
Einfach mit die Messerspitze einfach ein bisschen reintunken. Nicht zu viel.
Nicht so viel?
Nicht zu viel. Zeig mal.
So?
Ja, zeig nochmal. Gut.
Mm. Oh, das geht runter so in meinen Hals.
Stark, ja?
Ja, sehr.
Brauchst du Wasser? Wie würdest du es beschreiben? Du schwitzt gleich.
Ich schwitze, obwohl hier ist kalt, ja.
Es ist kalt. <laughs> Genau. Wir haben 8 Grad draußen, ja.
Ich gebe auf. สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขากันนะฮะ อุปกรณ์พร้อมมากก็เดี๋ยวเราวันนี้อากาศค่อนข้างดีเลย เหมือนเทพเจ้าของการแห่งการปีนเขาจะเข้าข้างเราแล้ววันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นเขาที่สวิสนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันวันนี้นะ Hast du mal so Paragliding gemacht?
Nein, noch nie. Würde ich aber gerne.
Sieht gefährlich aus.
Endlich haben wir es geschafft zusammen.
เออ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นเขานะฮะ Alpstein เนาะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปยังทะเลสาบที่ชื่อว่า Seealpsee นะฮะ Seealpsee เนี่ยเป็นทะเลสาบบนภูเขาที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยวเราจะพาไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆกันว่าทำไมที่นี่ถึงอยู่ใน list ของนักเดินทางทั่วโลก สำหรับเส้นทางขึ้นไปไม่ยากเลยนะฮะ ใช้เวลาเดินประมาณ 40-60 นาที บอกได้เลยว่าลิ้นห้อยกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเส้นทางขึ้นเนินเนี่ยจะยากลำบากแต่ธรรมชาติก็ช่วยให้ลืมความเหนื่อยไปได้เลย
โอเค Hunde sind während der Alpzeit an der Leine zu führen. เขาบอกว่า ถ้าเกิดพาหมาตรงนี้ฮะต้องมีแบบสายจูงตลอด ก็เขาบอกว่าให้เดินตามทางไปนะ Endlich! Endlich sind wir hier.
Endlich. Schön. Ja, endlich. Stadtjunge.
Ja, ich bin noch Junge, ich weiß.
Stadtjunge.
Hä?
Stadtjunge.
Stadtjunge.
Ja.
Ich auch.
Das schaffe ich schon, schaffe ich.
Schau, jetzt siehst du das Haus.
Ist schon besser auch ich erst einmal.
Oh.
Das berühmte. Siehst du es in der Felswand?
Da.
Im Felsen.
Im Felsen, aha.
Genau. Siehst du es?
Ah, da.
Ja, genau.
Ja.
เหมือนกำลังขึ้นสวรรค์เลย Keine Sorge, ich kann das schon schaffen. อุ้ย ทุกอย่างตรงนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลยอะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเราขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วอะฮะ อากาศเริ่มเบาบาง แล้วก็ ต้นไม้หลายๆต้น เหมือนมันไม่เจอแสงแดดเลย มันก็เลยแบบแข็ง เนาะ แล้วก็หนาวมากด้วย ตอนนี้เราขึ้นมากี่โลแล้ววะ แต่มันสวยจริงๆนะ จริงๆ สวยมากๆเลย นี่คือ Alpstein นะฮะ เราเดินทางไป Seealpsee Ach, süß.
โอ้
Willst du einen Schneemann bauen? Los, komm und spiel mit mir. <laughs> Alles gut, ist gut, ist gut.
Aufpassen!
Wir waren so lang unterwegs, auf unserem Wege. Karten in der Hand und Pläne voller Ideen. Haben uns verlaufen, wieder neu gefunden. Jeden Schritt geteilt, mal laut, mal still verbunden. Und jetzt stehen wir hier am Ende unseres Trips. Dieser Abschnitt war ein Geschenk in jedem Schritt.
เมื่อมาถึงเนินเทือกสุดท้าย เราก็จะได้เห็น Seealpsee ปรากฏอยู่ตรงหน้า เหมือนภาพวาดที่ค่อยๆ ถูกเปิดผ้าม่านออกให้เราได้เห็นความลับของธรรมชาติ ผืนน้ำใสราวกระจกสะท้อนภูเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่รอบตัว
Flachen Stein. So wie diese.
Ja, das ist ein bisschen. Ja,
Dick.
ja, der darf größer sein. Ist auch zu klein.
Mhm.
Du hältst ihn so. So, okay.
Ja.
Und dann, du nimmst ihn und machst so.
Ich habe eins gefunden. Wow.
Danke für den Weg bis hier mit mir, für die Stunden, die ich nie verliere.
All die Geschichten, die wir gesammelt haben, trage ich als Rucksack voll warmen Farben. Auch wenn jetzt jeder weiterziehen muss, wünsche ich dir Mut für den nächsten Bus. Was wir erlebt haben, bleibt wie ein Souvenir. Danke für den Weg, bis genau hier.
ทุกคนตอนนี้เราก็ผ่าน Seealpsee มาแล้วนะฮะ บรรยากาศดีมากสวยมาก แล้วก็หนาวมากเช่นเดียวกันนะ
หลายคนที่มาที่เนี่ยฮะก็เพื่อที่จะมาปิกนิกนั่งชมวิว หรือพายเรือกลางทะเลสาบ บางคนเลือกพักค้างคืนใน Berggasthaus คือมันเงียบ แต่ก็เป็นความเงียบที่ทำให้เราได้ยินเสียงตัวเองชัดกว่าเดิม ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่เที่ยว แต่มันเหมือนพื้นที่พักหัวใจเราด้วย
Das ist das rote Foto, das ich dir gestern gezeigt habe. Das war hier. Weißt du, die Berge, die rot waren.
อา ตอนนี้ก็คือกำลังจะเดินลงนะฮะ เดินลงเนี่ย อาจจะทำให้มีปัญหาหัวเข่านิดหนึ่ง แต่ก็น่าจะพอไหวแหละมั้ง เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
Ja. Das kannst du trinken, das Wasser.
Morgen hast du, wenn?
Welche?
Das ist rein.
Wirklich?
Das ist gut. Gefiltert.
Schon gefiltert, ja.
Durch den Stein, ja. Es ist ja nichts anderes, wenn du bei dir zu Hause einen Filter einbaust, sind es diese Mineralien.
Mhm.
Ja.
Ja, ich fange an, also Probleme mit meinem Knie zu haben.
Ah, jetzt schon. Schau, du musst so machen. Schau, Füße gerade, jetzt ist wirklich wichtig, wenn ich es dir sage.
Mhm.
Und dann rollen. Ja, genau. Gerade die Füße, nicht so, nicht so. Das ist kein Comic. Genau, gerade.
Oh, viel besser.
Ja, und dann rollen. Abrollen auf den Fersen. Genau. Ja, ich muss nicht übertreiben, aber wirklich schöne Wanderung da oben. Hier. <laughs>
Jetzt ist gut. Aber nachher weiß ich nicht mehr.
Er war so, Lubi. Er läuft so sonst.
Das war und ist mein Problem
Aha.
beim Gehen.
Das musst du jetzt korrigieren, sonst hast du Probleme in 10 Jahren mit den Knien.
Ja.
Ja, genau. Hier anspannen. Die Muskeln beim Bauch anspannen. Nicht übertreiben. Einfach
Mhm.
ein bisschen Spannung, dann geht's besser. Das ist schön. Also auch für mich, ja.
Für mich auch, würde ich sagen.
Ja. Da sind wir hochgelaufen vorhin. So hoch und dann hinten, hinten durch. Oder?
อืม
So, guck mal.
เย้ อยากร้องเพลงโพคาฮอนทัสเลยอ่ะ
Ich mach hier.
เขาต้องข้างบนตรงนั้นนะฮะ ก็คือเป็นที่เราเดินขึ้นไปกันตอนเช้า เราทำได้ เราทำได้แล้ว Milch
It's cheaper.
Trinkhalle
How much?
Nur 3 Franken.
Nur. Vielleicht.
Ihr und
Möchtest du? Nimm eins.
eins Self-Service.
Voilà. Und dann?
อ๋อ
Baby.
Ich nehme auch eins.
โอ้มักซี่
Genau.
Du auch?
Ja.
อืม
What order?
Gute Milch, oder?
Sehr fein. โอ้อร่อย Ich liebe es. Es riecht auch gut.
Ich sage es dir. Sie geht nur hier hin, damit sie das haben kann.
Nein.
Das ist hier so geschrieben. Frisches Soft Eis, Erdbeer, Vanille.
Aha. Ah ja, genau.
Danke für den Weg bis hier mit mir, für die Stunden, die ich nie verliere, all die Geschichten, die wir gesammelt.